ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปี๋ใหม่ วันพฤหัสบดีตี้ 31 ธันวาคม 2563 นี้ จาวบ้านป่าสัก ตำบลวังทรายคำ อำเภอวังเหนือ จังหวัด Lampang ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมทำบุญเสริมสร้างบุญกุศล เป๋นสิริมงคลส่งท้ายปี๋ ในก๋านฉลองสมโภช ตานซุ้มประตู๋ ศาลาบาตร บันไดนาคอุโบสถ ในงานสนุกสนานกับซอรำวงคำแก้ววงใหญ่ และร่วมทำบุญชิงโชคสอยดาว รับของรางวัล ได้ตึงบุญ ได้ตึงของ ร่วมเป๋นเจ้าภาพถวายโรงทาน ชีวิตเบิกบาน เพิ่มโชคทวีทรัพย์ โทร 084 950 2499 084 950 2499 31 ธันวาคมนี้ เชิญวัดป่าสัก งานฉลองสมโภชตานซุ้มประตู๋ ศาลาบาตร และบันไดนาคอุโบสถ เจ้าอาวาสวัดป่าสัก ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน ชาวบ้านป่าสัก พร้อมใจ๋กั๋นจัดงานนี้ สร้างความดีเป๋นทุน สร้างบุญเป๋นก๋ำไรชีวิต อย่าลืมใส่หน้ากากมาร่วมงาน เพื่อความม่วนใจ๋ ห่างไก๋โควิดตวยเน่อ
ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรีนะ ขอให้รวย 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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรีนะ ขอให้รวย ขอให้รวย